คำถามนี้ดีมากนะครับ ถ้าเทรดบัญชีทดลองก่อน 2 ไม้ แล้วมาเทรดบัญชีจริง 6 ไม้ ถือว่าเรามี 8 ไม้ไหมครับ ผมจะบอกงี้ครับ เราแยกออกไหมระหว่าง win กับกำไร ถ้าเกิดเพื่อนเน้นที่ win เป็นหลัก เช่น วันนี้เราจะเอา 20 win มี 8 ไม้เนี่ยมันดีกว่ามี 6 ไม้อยู่แล้ว ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ถ้าเราใช้บัญชีทดลอง 2 ไม้ปุ๊บเนี่ย เกิดมันชนะในไม้ 1 ไม้ 2 เนี่ยถือว่า 1 win แล้วนะ สมมุติคุณเล่น 20 win มันถูกไม้ 1 ไม้ 2 ไป 5 win หลังจากนั้นถูกไม้ 3 ไม้ 4 เป็น 15 win นั่นหมายความว่าคุณได้กำไรอยู่ที่ 15 รอบนะ ไม่ใช่กำไร 20 รอบ เห็นภาพไหมครับ ดังนั้นครับ 8 ไม้เนี่ยมันเหนียวกว่า 6 ไม้อยู่แล้ว แต่ประเด็นคือเราเองเนี่ยเลือกเอา 8 ไม้ แต่ใช้บัญชีทดลอง 2 ไม้เนี่ยมันนับ win เนี่ยโอเค แต่ถ้านับกำไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กำไรตามเป้า เพราะอะไร เพราะถ้าคุณอยากได้กำไรที่ 20 win คุณก็ต้องใช้บัญชีทดลอง แล้วมันต้องเลยไปไม้ 3 ไม้ 4 ไป 20 win เลย มันก็ไม่ต่างกัน เห็นภาพเนาะ ดังนั้นถามตัวเองครับ เน้นที่ win ที่เราจะเอา หรือเน้นที่กำไรที่เราคาดหวัง ฝากไว้นะ